สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox Map Pet Simulator X นะครับ เย้ ซึ่งก็วันนี้เรามาจัดเต็มครับ เพราะว่าเหลืออีก 5 นาทีเราก็จะมีเจ้า Treasure Hunt Spawn แล้วนะครับ เออ ไม่ใช่ดิเป็น Treasure Hunt นะครับ ซึ่งก็อันดับแรกเราจะ delete เจ้า Legendary ด้วยนะครับ ไม่ใช่เราหรอกคือวันนี้เรากะจะมาเปิดเยอะๆเลยนะครับ ก็คือเปิดทั้งชั่วโมงเลย ซึ่งก็สิ่งที่คิดไว้นะครับคือ mythical เราจะเก็บไว้เอาไว้ฟิลนะครับ แล้วก็เอาไปทำ rainbow ก็ได้ แล้วก็ทำ dark matter ด้วย แล้วก็ secret ไม่รู้มีหรือเปล่าไม่น่ามีแหละ แล้วก็จะหาฮิวใช้ได้ ซึ่งรอบนี้เนี่ยไหนๆเรา delete เจ้า Legendary ใช่ไหมครับ แสดงว่าพอเรา delete Legendary แล้วเนี่ย กระเป๋าเราจะไม่เต็มแน่นอน ถ้าเกิดว่าเราอ่ะไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราอ่ะเปิดแต่มิเอาแต่ mythical นะครับ เพราะว่าโชคก็ทุกคนก็รู้โชคเราอยู่แล้วแหละว่ามันเค็มขนาดไหน ก็ดูซิว่าวันนี้จะได้ฮิวจ์ไหมนะ ซึ่งอันดับแรกเลยก็คือพออันนี้มา spawn ปุ๊บ ผมจะไปดูหาเฉพาะ 50 คูณฮิวจ์นะครับ ถ้าไม่มี 50 คูณฮิวจ์ผมจะหาไปเรื่อยๆ พอเจอ 50 คูณฮิวจ์ปุ๊บ สิ่งที่ผมจะทำก็คือเปิดแล้วนั่งเปิดอยู่อย่างนั้นแหละ <laughs> จนกว่ามันจะจบอีเวนต์นะครับ เพราะว่าปกติก็คือเรา auto delete แค่ epic ไงฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรา auto delete legendary ด้วย มันจะมีเวลาให้เปิดเยอะขึ้นไม่ต้องเสียเวลาไปฟิลเราก็จะมีเวลาเปิดเยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาแต่แบบไปฟิลอะไรอย่างนี้ เอาสัตว์เลี้ยงดีๆอะไรอย่างนี้เพิ่มนะครับ มันก็จะเสียเวลาไง ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือฮิวฉะนั้นเราจะต้องเอาให้ได้ มันเหลือเวลาอีกตั้งเป็นเดือน แต่ว่าเราจะต้องได้ หรือว่ามันจะไม่ได้ <laughs> ดูจากดวงของเรานั้นก็คงจะไม่ได้อือโอ้ โอ้3 นาทีแล้ว พูดมานานขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> โอเค งั้นก็ไปดูซิว่าดวงเราจะดีขนาดไหนกันครับ ระหว่างรอมันมา ตรงนี้เรามีเงิน อันนี้คืออุตส่าห์เก็บสะสมเหรียญมาเลยนะ เรามี3 trillion และมันต้องใช้ โอ้5 trillion เนี่ยนะฮะ5 trillion โอเค ก็ได้ เดี๋ยวเรายอมเก็บสักหน่อยนึงอะไรอย่างนี้แล้วเดี๋ยวมาเปิดเสร็จแล้วเราจะได้แบบไม่ต้องเก็บเงินแล้วไง แล้วก็มาเปิดตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เลย แล้วก็มาเปิดตู้นี้ พอตู้นี้ก็มีโอกาสลุ้นฮิวจ์เหมือนกัน ซึ่งก็ผมปลดล็อกอันนี้ใน hardcore ได้แล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งเดียวนั่นก็คือ ผมยังปลดล็อกถึงโซนสุดท้ายไม่ได้ มันก็เลยยังเปิดตรงนี้ไม่ได้ มันเปิดได้แค่โซนแรกหรือโซนที่2อะไรประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะได้เนาะ โอเค นาทีกว่าแล้วครับ ตอนนี้ มาแล้ว ไปฮึบ เราจะต้องเจอ 50 คูณฮิวเนี่ยตั้งแต่เซิร์ฟนี้ เราจะได้ยิ่งมีเวลาเปิดมากขึ้นครับ มา จะได้ไหมฮะ อันนี้ก็เหลือ 15 star แล้วก็แลกไปหมดแล้ว เดี๋ยวรออันใหม่มานะครับ เอาเพื่อน เพื่อน เพื่อนเอ้ย แสดงว่าเพื่อนเพิ่งมาเล่นใช่ไหม โอ้โห ดูชื่อเพื่อนดิ มี gem 13,789 ไม่น่าทำไม rank ถึงขึ้นรัวๆ โอเค อันนี้คูณ2ครับ โอเค ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ อันนี้ล่ะ คูณ1แค่เนี้ย ต้องเจอครับคูณ50โอ้ เรียบร้อย ผมลืมบอกไปเลยนะ นี่คือตัวที่ผมได้ใหม่ คือมีครั้งหนึ่งที่เราปกติเราชอบได้ตัว10 10.9 ถึง 11 quadrillion ใช่ไหม ซึ่งตอนนี้พอผม fill ใช่ไหม ผมได้ mastery อันนี้ fusing เต็มแล้ว มันก็เลยมี 1%ที่เราจะฟิลได้เจ้า shiny นะครับ ซึ่งผมก็ได้ shiny จาก 10 กว่ากลายเป็น 22 quadrillion เอาไปทำ Dark Matter 78 เลย แล้วก็คือเราเอามาใช้ได้เลย คือแบบ โอ้โห ดีมาก โอเค ซึ่งก็ตอนนี้เราก็เจอแต่1นะครับ ไม่เจอเลข2หลักเลย เจอแต่1กับ2หลัก เลขแบบอื่นก็ไม่เจอ โอ้โห อันนี้ก็โล่งอีก เฮ้อ rank Pet Overload เนี่ยผมว่ามันขึ้นยากมากแล้วนะ กว่าจะขึ้นได้ทีนึงก็คือแบบเราน่าจะต้องแบบฟาร์มแบบค้างคืนอะขนาดฟาร์มค้างคืนได้แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองแบบประมาณสัก 4-5% ด้วยซ้ำยึบ โอ้10คูณ เป็นลางดีว่าเราจะเจอ50หรือเปล่านะ เพราะว่าอันไหนที่เราเจอ50เราจะไม่เจอ10อันไหนที่เราเจอ10เราก็จะไม่เจอ50นั่นแปลว่าเราจะไม่เจอเหรอ ไม่ เราต้องเจอ เพราะนั้นมันเป็นแค่คำหลอกลวงที่ไม่หลอกลวง <laughs> ก็คือมันเป็นเรื่องจริงนั่นแหละ <laughs> หรือเปล่านะ โอ้ คนนี้มี mythical rainbow เยอะมากเลย mythical rainbow น่าจะราคา เอ้ย น่าจะประมาณ 45 quadrillion นะ เพราะว่าผมเอาไปใช้ใน daycare อยู่ อันนี้ล่ะ เหมือนมีเพื่อนคนอื่นเขาพังด้วย แต่อันนี้ 10 คูณเราจะไม่เปิด เราจะเปิดเฉพาะ 50 เท่านั้น ฉะนั้นถ้าตรงนี้ไม่มีเราจะต้องท่องเที่ยวหาเซิร์ฟอื่นที่มันมีครับ โอ้ไม่มี เอาจริงดูไปดูมาเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าตัวเองอ่ะได้10 billion แล้ว <laughs> อย่างเยอะเลย โอ้อันนี้10คูณมีสองที่เลยเหรอ10คูณเนี่ย มาเรามาดูทางนี้บ้างทางนี้ก่อนดีกว่า โอเค โอเค เราดูซิว่าฝั่งนู้นเขามีแบบไปเปิดยังนะครับ น่าจะเปิดแล้วนะ อันนี้เท่าไหร่2คูณ อันนี้ก็2ฝั่งนี้ก็มีแล้ว ฝั่งนี้เป็น2มั้ง อันนี้1อันนี้2และอันนี้ก็5แต่ละอย่าง โถเอ้ย มา ฝั่งนี้ก็โอเค เราต้องมาช่วยเพื่อนพังตรงนี้ ไป คูณ2โอ้โห ไม่มีอะไรดีเลย งั้นเดี๋ยวเราคงจะต้องเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วแหละ มาเซิร์ฟนี้นี่คือแบบ เหนื่อยใจ ไม่ได้เปิดอะไรไว้เลย เราคงจะต้องมาเสียเวลาเปิดเดี๋ยวเราเหรอเนี่ย อันนี้ใช้เวลาไปประมาณแบบ โอ้โห ประมาณ5นาทีแล้วเรียบร้อย แค่เปิดนี่เนี่ยนะ5นาทีแล้ว โอ้โห อันนี้อะเจออะไรดีไหม50 50 50เจอ1ฉะนั้นถ้าเราพูด1จะเจอ50 1คูณ1คูณ1คูณ <laughs> จะเจอไหมเนี่ยชาตินี้1คูณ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 โอเค3คูณก็ยังดีกว่า1 1คูณ1คูณ1คูณ <laughs> พูดอย่างนี้เจอไหมเนี่ย โอ้ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการพูด มันขึ้นอยู่กับโชคของเรา ว่ามันเค็มแค่ไหน ก็ยังดีนะ ยังดีกว่า1โอเค นานๆทีเจอ10คูณสักทีครับ อยากรู้มากเลยว่าเราอ่ะจะติดอยู่ใน rank เพชร Overlord นานขนาดไหน เพราะว่าอย่าง rank เพชร God ของเราเนี่ย ติดอยู่หลายสัปดาห์มากเลยนะ หลายสัปดาห์หรือว่าเป็นเดือนแล้วอ่ะ น่าจะเป็นเดือนแล้วก็ได้นะ ซึ่งเพชร Overlord เราจะนานขนาดไหน นี่คือได้มาหลายวันอยู่แล้วนะ เพิ่งได้ 11% เอง แล้วเพชร God ก็คือเราติดนานมากแล้วอันนี้น่าจะแบบหลายเดือนเลยแหละ อาจจะเดือน2เดือนเลยด้วยซ้ำไหมครับ แล้วถ้า rank ต่อไปเนี่ย ถ้ามีนะ มันจะขนาดไหน โอ้โห โอ้โห เกลือจะจัดเซิร์ฟนี้ไม่มีอะไรเลยครับ เฮ้อโอ้โห คนนี้มี ฮิวช์ โอ้ โอเค ไม่เป็นไร เขาไปแล้ว เขาหนีเซิร์ฟไปแล้ว ไม่รู้หนีเซิร์ฟหรือว่าออกเกม เอ้ย หรือว่าไปที่อื่นนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเซิร์ฟกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมเจอแค่ 20 คูณนะครับ ซึ่งผมหามาประมาณหลายสิบเซิร์ฟแล้ว ไม่เจออะไรเลย นอกจากมากสุดคือคูณ 10 ซึ่งไหนๆก็มาเจอคูณ 20 แล้ว ขอเปิดสักหน่อยละกัน เพราะว่าถ้าจะหาคูณ 50 คงไม่เจอ เพราะว่าตอนนี้มันผ่านไปประมาณ 20 นาทีแล้วนะครับ เหลือเวลาเผยแค่ 40 นาทีเท่านั้น ฉะนั้นก็เปิดกันเลยดีกว่า โอเค เริ่มมาก็ได้แบบ โอเค ผมไป AFK มานะครับ ซึ่งก็มันจบลงแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามา โอ้ ได้ 3 อันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้างและดวงของเราจะเค็มขนาดไหนนะครับ โอเค อันดับแรกเก็บพวกนี้มาก่อน 3 2กลับไปที่ spawn ก่อนฮึบ เราจะได้อะไร 3 2 1ฮึบ โอเค รู้แล้วไม่มีคิวสักตัว ขนาดคูณ 20 แล้วนะ อ๋อ ก็ยังดีที่ได้ตัวนี้มาอยู่ครับ 1 2 3 4 เดี๋ยวได้ 5 ตัว อันนี้เรามี 4 ตัวครับ 5 ตัวใช่ไหมงั้นก็โอเค เพราะมัน 88% แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เพราะมันมีโอกาสไม่ได้อยู่โอเคได้ ทีนี้เราก็จะได้ตัวนี้ 5 ตัวนะครับ เสร็จแล้วมันก็ยังเป็นโอกาส 88% อยู่นะครับ ว่าเราจะได้ไหมฉะนั้นก็มันก็ยังมีความเสียวอยู่นะ ว่าเราจะได้หรือเปล่า แต่ก็ทดลองกันดู ถ้าเราไม่ได้ก็โอ้โห ทั้งหมดนี่เราเสียไปเลยนะ โอเคได้ พลังเท่าไหร่ 46.2 quadrillion ครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ daycare ของเราดีกว่าว่ามันเป็นยังไงฮึบฝั่งนี้ daycare เรา โอ้มันเหลืออีกประมาณชั่วโมงกว่าครับ ตัวไหนนะ อ๋อ ตัวนี้ ความจริงเราผมว่าเราเอาไปขายได้นะครับ มันเดี๋ยวเราไป Trading Plaza กันก่อนดีกว่า ใน Trading Plaza ไหนดูซิว่าตอนนี้เรามีเงินเก็บไว้เท่าไหร่ 66 billion มี Seller Egg ทั้งหมด 9 นะครับ มีอันนี้อยู่1อันนี้ราคา 22 billion เลยเหรอ เหมือนว่าราคาจะไม่ลงแล้วนะ แต่ก็ไม่รู้ เราจะเก็บเงินไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะลงเมื่อไหร่โอ้โหอันนี้ 27 billion เรามี quest egg อยู่ทั้งหมด1 8 ใบนะครับ อันนี้ล่ะ โอ้โห ขึ้นไป 30 billion อันนี้ 1.66 อันนี้เป็นแบบเก่านะครับ ส่วนอันนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะ เพราะเมื่อก่อนก็ยังราคาไม่เท่าไหร่ อันนี้ก็โอเค ประมาณนี้ อันนี้โอเค แล้วเราก็น่าจะเหลืออยู่แค่นี้ อันนี้ก็ประมาณ 2 กว่านะครับ ไหนดูซิอันนี้ที่เราซื้อมาโอเค ยังราคาประมาณ 5 billion อยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวเราเอาเจ้าตัว 46.2 quadrillion ไปขายดูดีไหมโหทำไมจำนวนล้านมันน้อยจังเลยเนี่ย อันนี้โอ้โห 12 billion เนี่ยนะ มันราคาแค่3 billion เองด้วยซ้ำโธ่ โอ้โห อันนี้ขายซะแบบ เฮ้ย อันนี้ก็โอเคอยู่ แต่ว่าเราไม่ซื้อเพราะว่าเราไม่ต้องการมัน มันแค่ราคาถูก แต่ว่าเราไม่ต้องการ มันเดี๋ยวเราขายอันนี้ละกันครับ เท่าไหร่ดีอ่ะ ผมว่าเราลองสักประมาณ 75 million ดูแล้วกันนะครับ โอเค ดูซิว่าจะขายออกไหม ถ้าไม่ออกแล้วก็ลดเหลือสัก 60 อะไรประมาณนั้น โอ้อันนี้เขาก็ขายอยู่นั้นเนี่ย โอเค เอ้ย แต่เขาขายแพงกว่าเรา 25 quadrillion เองแต่ขายตั้ง 80 เราเท่าไหร่ 46 แต่ว่าขาย 75 โอ้โหทำไมเขาตั้งราคากันแพงจัง เหมือนเขาไม่ดูราคาแรปเลยอะ่ะ เอ้า เพื่อนซื้อแล้ว โอ้ ขอบคุณมากครับเพื่อน โอเค แล้วก็วันนี้ก็หมดแค่นี้ ไม่มีอะไรขายอีกต่อไป เดี๋ยวรออันนี้ให้เปิดได้ก่อนแล้วกัน อันนี้เรามีน่าจะครบแล้วอ่ะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ โอเค งั้นก็คลิปนี้ผมไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันที่ 6 ที่เราตามล่าหาแล้วนะครับ หาเจ้าตัวใหญ่เนี่ย แต่ก็ไม่ได้เลย งั้นก็โอเค วันนี้ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย